คุณเคยได้ยินคำว่าขยันผิดที่ สิบ ปีก็ไม่รวยไหมครับ คำคำนี้เนี่ยไม่ได้ไกลเกินความจริงแต่อย่างใดครับ เพราะทุกวันนี้เนี่ยเราก็เห็นตัวอย่างมากมายครับ ที่ใครหลายคนทั้งขยันทั้งซื่อสัตย์ทั้งอดทน แต่เขาไปขยันผิดวิธี แถมยังไปอยู่ผิดที่อีกต่างหาก แน่นอนครับ ชีวิตเขาจึงไม่ร่ำรวยสักที แต่ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณรู้จักขยันให้ถูกที่ และรู้จักใช้วิธีใช้เครื่องมือในการทำมาหากิน ผมให้เต็มที่ครับ สอง ปีก็พอ แล้ววันนี้แหละครับ ผมจะมาบอกให้คุณรู้ว่าคุณต้องขยันยังไง ขยันที่ไหน และใช้เครื่องมือยังไง คุณถึงจะร่ำรวยได้ใน สอง ปี เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมาครับ เป็นวันครบรอบ หนึ่ง ปีที่ผมเนี่ยได้ตัดสินใจลาออกจากงานประจำครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วแหละที่ต้องมาโฟกัสการทำธุรกิจเต็มตัว เพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมยังทำมันเป็นแค่งานเสริมเท่านั้นเอง ความรู้สึกในวันนั้นครับมันเต็มไปด้วยความท้าทายครับ เพราะมันคือการลาออกมาในช่วงที่ใครๆก็บอกว่าให้เกาะงานประจำเอาไว้ให้แน่น ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีหรอก ไหนจะโควิด สิบเก้า อีกทุกอย่างเนี่ยมันเต็มไปด้วยความเสี่ยง อย่างไรก็ตามครับ ผมเลือกที่จะฟังเสียงหัวใจของตัวเอง แล้วจรดปากกาเซ็นใบลาออกพร้อมระบุเหตุผลสั้นๆ แต่โคตรทรงพลังเลยว่า เพื่อไปทำตามเป้าหมายของตัวเอง เพราะว่าผมมองว่าในทุกๆสถานการณ์เนี่ยมันมีทั้งโอกาสและก็อุปสรรคปะปนอยู่เสมอแหละ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะพุ่งไปที่การมองหาอะไร ถ้าคุณพุ่งไปที่การมองหาโอกาส คุณก็จะเห็นโอกาสลอยอยู่เต็มอากาศไปหมดเลย แต่ถ้าคุณพุ่งไปที่การมองหาอุปสรรค คุณก็จะเห็นอุปสรรคขวางกั้นเต็มไปหมดเช่นกัน และแน่นอนว่าผมพุ่งไปที่การมองหาโอกาสครับ ตอนนั้นผมจึงเห็นช่องทางทางธุรกิจแล้วก็รายได้มหาศาลกองอยู่ตรงหน้ามากมายเลย แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ผ่านมาหนึ่งปีเต็มหลังจากที่ผมลาออกเนี่ย ผมก็สามารถกระโดดตัวเองจากมนุษย์เงินเดือนรายได้ที่เรียกได้ว่าก็เหมือนเด็กจบใหม่ทั่วไปครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท กลายมาเป็นมนุษย์เงินล้านที่ทำรายได้ หกถึงเจ็ด หลักต่อเดือนภายในหนึ่งปี วันนี้ครับผมก็เลยอยากจะนำหลักคิดที่ผมใช้จริงในการสร้างตัวเองจริงๆนะครับ มาแบ่งปันให้ทุกคนนำไปใช้กันโดยก่อนที่คุณจะไปคิดถึงเรื่องของการหารายได้ต่างๆให้ก้าวกระโดดเนี่ย มันมีสิ่งหนึ่งครับที่คุณต้องเข้าใจก่อน ซึ่งถ้าคุณไม่เข้าใจสิ่งนี้เนี่ย ต่อให้คุณทำงานยังไงคุณก็ไม่สามารถที่จะกระโดดตัวเองได้นะครับ สิ่งนั้นก็คือคุณต้องเข้าใจก่อนว่ารายได้ของคุณเนี่ย มันขึ้นอยู่กับมูลค่าของตัวคุณในท้องตลาดครับซึ่งปัจจัยที่จะกำหนดปริมาณรายได้ที่คุณจะได้รับนั้นนะครับ มันจะถูกแบ่งออกเป็นสี่ประการด้วยกันครับ นั่นก็คือ หนึ่ง อุปสงค์ครับ สอง อุปทาน สาม คุณภาพ และ สี่ คือปริมาณครับ อุปสงค์คืออะไรครับ อุปสงค์ก็คือความต้องการซื้อครับ ส่วนอุปทานก็คือความต้องการขาย สอง ปัจจัยนี้ครับจะเป็นตัวกำหนดราคาตลาด อ่ะยังไงก็คือสิ่งไหนที่มันมีคนต้องการซื้อมากๆนะครับแต่ว่ามันหาได้ยากเนี่ยราคามันก็จะแพงถูกไหมแต่ถ้าสิ่งไหนเนี่ยคนต้องการซื้อน้อยแล้วก็ของเนี่ยมันหาได้ทั่วไปเลยครับมีเต็มไปหมดเลยราคามันก็จะถูกซึ่งหลักการนี้เนี่ยครับใช้ได้ทั้งสินค้าแล้วก็บุคคลนะยกตัวอย่างเช่นตำแหน่งงานไหนที่หาคนทำได้ยากแต่ความต้องการสูงครับอย่างเช่นพวกโปรแกรมเมอร์พวกวิศวกรพวกหมอเนี่ยเงินเดือนเขาจะสูงมากจริงไหมแต่ว่าตำแหน่งงานไหนที่หาคนทำได้ทั่วไปครับเช่นพวกฝ่ายบริการลูกค้าฝ่ายการตลาดฝ่ายบัญชีเงินเดือนก็จะน้อยลงซึ่งผมเนี่ยอยู่ในกลุ่มนี้ครับผมก็เลยได้รับเงินเดือนเริ่มต้นเหมือนกับทุกคนเลยก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ดังนั้นครับสิ่งแรกที่จะทำให้คุณมีรายได้เพิ่มมากขึ้นคือ คุณต้องรู้ว่าสินค้าหรือบริการไหนที่มันมีความต้องการสูงแล้วก็หาได้ยาก เพื่อที่จะได้ทำสิ่งนั้นแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องเพิ่มมูลค่าของตัวเองให้ขึ้นไปอยู่ในจุดที่หาคนอื่นมาแทนได้ยากให้ได้ด้วยเช่นกัน และนี่แหละครับคือเหตุผลที่ผมเลือกเข้าไปทำงานประจำก่อนเป้าหมายแรกแล้วก็เป้าหมายเดียวของผมในการทำงานประจำเนี่ยไม่ใช่การทำงานหาเงินเลี้ยงชีพตั้งแต่แรกครับ แต่ผมเนี่ยตั้งใจเลยว่าผมจะเข้าไปเรียนรู้เพื่อตอบโจทย์เป้าหมายของตัวเองนั่นก็คือการเป็นเจ้าของธุรกิจงานประจำเนี่ยมันคือสนามจริงครับมันคือห้องเรียนแล้วก็ห้องทดลองในเวลาเดียวกันเลยแหละ เพราะว่าสิ่งที่มันจะให้ก็คือว่าข้อหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้คุณได้ศึกษาจากวงในครับแล้วก็เห็นภาพรวมในตลาดทั้งหมดเลยว่าเฮ้ยสิ่งไหนขายได้ราคาแพงสิ่งไหนขายได้ราคาถูกสิ่งไหนมีคนต้องการสูงสิ่งไหนมีคนต้องการน้อยแล้วก็หาได้ทั่วไปเนี่ยคุณจะเห็นภาพรวมหมดเลยข้อสองครับคุณจะสร้าง connection ทางธุรกิจให้กับตัวเองได้มากมายมหาศาลด้วยและข้อสุดท้ายก็คือคุณจะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณชอบธุรกิจนั้นจริงๆไหมโดยไม่ต้องลงทุนเงินของตัวเองสักบาทเลยเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะชอบทานกาแฟครับชอบไปนั่งร้านกาแฟชอบไปนั่งทำงานร้านกาแฟก็เลยมีความฝันครับอยากจะเปิดร้านธุรกิจกาแฟแต่พอเข้าไปสวมบทเจ้าของธุรกิจกาแฟจริงๆเนี่ยคุณจะเห็นอีกมุมนึงเลยนะคุณจะเห็นอีกมุมนึงที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนตอนที่คุณเป็นลูกค้าครับคุณอาจจะต้องไปล้างแก้วคุณอาจจะต้องถูพื้นต้องบริหารคนต้องทำบัญชีต้องทำการตลาดเผลอๆเนี่ยคุณต้องรับคำวิจารณ์แรงๆจากลูกค้าซึ่งถ้าคุณลองเข้าไปทำงานประจำก่อนในร้านกาแฟเนี่ยแล้วพบว่าธุรกิจนั้นเนี่ยคุณชอบจริงๆโอเคครับคุณลุยได้เลยแต่ถ้าคุณไม่ชอบล่ะคุณก็ไม่ต้องเสียเงินก้อนโตแล้วก็มารู้ทีหลังว่ามันไม่ใช่ไง ที่สำคัญคืองานประจำเนี่ยมันช่วยให้ปัจจัยที่สามครับซึ่งเรียกว่าคุณภาพของคุณเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วย เพราะว่าตอนแรกเนี่ยทักษะความสามารถของคุณอาจจะมีค่าแค่ หมื่นห้าพัน ใช่ไหมเพราะว่ามันหาได้ทั่วไปอะครับเด็กจบใหม่แต่พอคุณทำงานประจำไปสักระยะความรู้ความชำนาญแล้วก็มาตรฐานของคุณเนี่ยจะยกระดับสูงขึ้นจากที่เคยหาได้ทั่วไป ก็จะเริ่มทดแทนได้ยากแล้วทำให้ตัวคุณเนี่ยเริ่มเป็นที่ต้องการในตลาดมากขึ้นและรายได้ของคุณเนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยผ่านการถูกปรับฐานเงินเดือนของตัวเองนั่นแหละ หลายครั้งครับบริษัทเนี่ยต้องยอมปรับฐานเงินเดือนเพื่อรั้งพนักงานคนหนึ่งเอาไว้เลยนะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันหาแทนได้ยากขึ้นไงครับ ซึ่งตลอดหนึ่งปีที่ผมทำงานประจำเนี่ยผมก็ได้รับการปรับฐานเงินเดือนขึ้นไปจนถึงประมาณสัก สองหมื่นสองพัน บาท นอกจากเรื่องของตัวบุคคลแล้วครับ สินค้าก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน อย่างธุรกิจขายหนังสือที่ผมทำเนี่ยแน่นอนว่ามันเป็นของที่หาได้ทั่วไปตามร้านหนังสือใช่ไหมล่ะ คนก็เลยทำอะไรครับ คนก็เลยมองหาของราคาถูกจริงไหม สิ่งที่ผมทำก็คือการเพิ่มบริการเข้าไปครับ การเพิ่มคุณภาพเข้าไปเพื่อที่ให้อุปสงค์เนี่ยมันมากขึ้น เพิ่มโดยการแนะนำหนังสือที่เหมาะสมกับลูกค้าให้ครับบางคนเนี่ยมีปัญหาทางการเงิน มีปัญหาธุรกิจ บางคนค้นหาตัวเองไม่เจอ บางคนแฟนทิ้ง บางคนเนี่ยเขาก็มีปัญหามากมายครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยรู้แหละว่าเฮ้ย จริงๆแล้วหนังสือเนี่ยมันช่วยแก้ปัญหาพวกนี้ให้กับพวกเขาได้ แต่ปัญหาคือพวกเขาไม่รู้ว่าวิธีแก้มันอยู่ในหนังสือเล่มไหน ในฐานะที่ผมเป็นคนอ่านหนังสือมาเยอะมากๆครับ ผมก็เลยรู้หมดเลยว่าหนังสือเล่มไหนเนี่ยมันช่วยเรื่องอะไร แล้วก็มันช่วยใครได้บ้าง จึงสามารถแนะนำให้พวกเขาได้ถูกจุดกลายเป็นว่าคราวนี้เนี่ยคนไม่ได้มาซื้อหนังสือจากผมแล้วครับ แต่คนเข้ามาซื้อบริการหรือวิธีแก้ปัญหาจากผมต่างหากล่ะ คราวนี้ครับ บริการแบบนี้มันไม่ได้หาได้ทั่วไปไงครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ใครๆก็ทำได้ครับ ที่สำคัญคืออุปสงค์หรือว่าความต้องการของลูกค้าเนี่ยก็มีอยู่สูงด้วย จึงทำให้อุปสงค์มันเริ่มมากกว่าอุปทานและพูดง่ายๆก็คือมีคนอยากซื้อมากกว่าคนขายอ่ะประกอบกับคุณภาพของบริการที่ตรงใจลูกค้าซึ่งปัจจัยสามข้อแรกที่ผมกล่าวไปเนี่ยมันหลอมรวมเป็นสิ่งที่เรียกว่าคุณค่าครับ และเมื่อคุณค่ามันสูงขึ้น ผมก็เลยสามารถขายของราคาแพงได้สบายๆเลย หรือแม้แต่ตัวคุณเองครับ ถ้าทักษะความรู้ของคุณมีความต้องการมากแล้วก็หาแทนได้ยากเนี่ย คุณก็สามารถเรียกเงินเดือนได้แบบสบายๆเช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามครับ ปัจจัยสำคัญที่สุดที่จะทำให้รายได้ของคุณเติบโตก็คือปริมาณครับปริมาณก็คือสิ่งที่คุณทำสามารถส่งผลต่อคนจำนวนมากได้แค่ไหนครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายๆครับ ผมจึงทำออกมาเป็นสมการง่ายๆครับ นั่นก็คือรายได้ของคุณเนี่ยจะเท่ากับคุณค่าคูณด้วยจำนวนคนที่คุณส่งมอบให้ ยกตัวอย่างครับ ยกตัวอย่างผมเนี่ยทำงานประจำเงินเดือนตอนนั้นก็ สองหมื่น บาทใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นค่าความรู้ความสามารถของผมที่ผมเนี่ยขายความรู้ของตัวเองให้กับบริษัทหนึ่งบริษัทสมการก็จะเป็นไงครับ สมการก็จะเป็น สองหมื่น บาท คูณด้วย หนึ่ง เท่ากับ สองหมื่น นั่นคือรายได้ของผมครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นคือบริษัทเนี่ยสามารถนำผลงานและความรู้ของผมไปขายให้กับลูกค้าได้จำนวน ห้าร้อย คนครับ สมการมันก็เลยเปลี่ยนไปครับ กลายเป็นว่า สองหมื่น ซึ่งเป็นความรู้ของผมนะครับ คูณด้วยจำนวนลูกค้า ห้าร้อย คน เท่ากับ สิบ ล้านบาท และนั่นคือรายได้ของบริษัทครับ คุณเห็นความแตกต่างไหมครับ แม้ว่าคุณค่ามันจะเท่ากัน แต่รายได้เนี่ยต่างกันคนละขั้วเลยครับ เพียงเพราะว่าปัจจัยเดียวนั่นก็คือปริมาณ ดังนั้นต่อให้คุณพัฒนาความรู้ความชำนาญของตัวเองมากเท่าไหร่ แต่ยังทำงานประจำอย่างเดียว รายได้ของคุณจะโตช้ามากครับ เพราะว่าสิ่งที่เพิ่มขึ้นมันมีแต่คุณค่าอย่างเดียว แต่ปริมาณมันยังมีค่าเท่าเดิม นั่นก็คือบริษัทเพียงคนเดียว แน่นอนครับ ถ้าเป็นยุคก่อนเนี่ยการจะเพิ่มปริมาณได้มันเป็นเรื่องยากมาก ถ้าคุณทำธุรกิจเช่นจะเปิดร้านกาแฟร้านหนังสือร้านอาหาร คุณก็ต้องขยายสาขาครับ คุณต้องทำแฟรนไชส์หรือว่าทำเป็นรูปแบบเครือข่าย ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วก็ต้องลงทุนสูงมาก ซึ่งผมเนี่ยไม่มีเงินทุนขนาดนั้นครับ บริษัทจึงเป็นแค่สิ่งเดียวที่สามารถส่งมอบคุณค่าให้กับคนจำนวนมากได้ เพราะว่าเขามีทั้งเงินทุนแล้วก็ทรัพยากรมากมาย แต่ในยุคนี้ครับ มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้ว เพราะยุคนี้มีเครื่องมือที่มหัศจรรย์มากครับ นั่นก็คือออนไลน์ ออนไลน์คือเครื่องมือที่จะทำให้คุณสามารถส่งมอบคุณค่าที่ตัวเองมีไปหาผู้คนจำนวนมากได้อย่างรวดเร็ว และต้นทุนต่ำที่สุด ผมจึงนำความรู้ที่ผมมอบให้กับบริษัทครับ แล้วก็ประสบการณ์ที่ผมได้รับจากการทำงาน แล้วก็การทำธุรกิจ หรือว่าการอ่านหนังสือเนี่ยมาส่งมอบให้กับผู้คนผ่านงานเขียนโดยตั้งชื่อเพจว่าสมองไหล แม้ว่าในช่วงแรกครับจำนวนคนอาจจะไม่ได้เยอะ มีคนอ่านกันไม่ถึง สิบ คนด้วยซ้ำไป และคุณค่าของมันเนี่ยก็ยังไม่มากพอที่คนจะยอมจ่ายเงินให้กับผม แต่ผมก็ยังทำทุกวิถีทางครับ ทำเพื่อเพิ่มทั้งคุณค่าแล้วก็ปริมาณเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้น ทั้งการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอไม่เคยหยุดเลย การอ่านหนังสือไม่เคยพัก การเข้าสัมมนาแล้วก็ลงคอร์สเรียนเพิ่มอยู่ตลอด จนกระทั่งสมการเริ่มเปลี่ยนไปครับ ตัวแปรแรกก็คือปริมาณจำนวนผู้รับเนี่ยเพิ่มมากขึ้นจากหลักสิบเป็นหลักแสน ตัวแปรที่สองครับ คุณค่าก็เพิ่มมากขึ้นเพียงพอที่คนจะยอมจ่ายเงินให้กับผม กลายเป็นว่าจากเพจบทความธุรกิจทั่วไป กลายมาเป็นเพจที่จำหน่ายหนังสือทางออนไลน์ที่มีลูกค้ามากกว่า หนึ่งหมื่น คนต่อปี โดยที่ไม่ต้องมีหน้าร้านเลยแม้แต่สาขาเดียว จากเพจที่ขายหนังสือของคนอื่นนะครับ กลายมาเป็นเขียนหนังสือของตัวเองที่มีชื่อว่างานประจำสอนทำธุรกิจ จนติดอันดับหนังสือขายดีของประเทศ และกำลังจะออกเล่มใหม่ครับ เล่มที่สองออกมาเร็วๆนี้และจากบทความหน้าเพจขยายไปทำพอดแคสต์ทาง YouTube ที่ตอนนี้มีคนฟังมากกว่าล้านคนและ จากความรู้การตลาดฟรีๆครับ กลายมาเป็นความเชี่ยวชาญด้านธุรกิจออนไลน์ เกิดเป็นคอร์สออนไลน์ Signature Master Class สองพันยี่ สิบเอ็ด จากประสบการณ์ทางออนไลน์ครับจนเชี่ยวชาญกลายเป็นที่ปรึกษาให้กับองค์กรชั้นนำ แล้วก็จากธุรกิจความรู้บนออนไลน์ขยายเป็นธุรกิจเครื่องดื่มร้านกาแฟที่ไม่ได้ขายแค่หน้าร้านให้กับคนในพื้นที่เพียงอย่างเดียว แต่มีโมเดลธุรกิจที่สามารถทำเงินทางออนไลน์ได้มหาศาลอีกสามช่องทางแล้วก็ยังมีธุรกิจอื่นๆที่ผมยังไม่ได้เปิดเผยอีกนะครับเพราะว่ามันเป็นโมเดลใหม่ที่ในประเทศไทยเนี่ยยังไม่เคยมีใครทำและแน่นอนว่าเมื่อสมการเปลี่ยนไปครับรายได้ของผมจึงเติบโตขึ้นจากหลักหมื่นเป็นหลักแสนและหลักล้านต่อเดือนทันทีภายในเวลาเพียงหกเดือนหลังจากลาออกจากงานประจำท่ามกลางเสียงคนรอบข้างที่บอกว่ามันเสี่ยงเศรษฐกิจไม่ดีจะไปทำอะไรได้เห็นไหมว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยทำคนเจ๊งไปเท่าไหร่คำถามคือผมเก่งกว่าคนอื่นที่ทำงานในบริษัทแล้วก็รับเงินเดือนมากกว่าผมไหมคำตอบคือไม่ครับ ผมเก่งน้อยกว่าพวกเขามากๆแต่สิ่งที่แตกต่างกันคือตัวแปรสำคัญที่เรียกว่าปริมาณเท่านั้นเองเห็นไหมครับว่าถ้าคุณขยันถูกที่ครับอย่าขยันในออฟไลน์ครับคุณต้องไปขยันในออนไลน์หรือว่าคุณใช้เครื่องมือที่ถูกต้องใช้วิธีที่ถูกต้องนะครับขยันถูกวิธีแค่ปีสองปีเนี่ยคุณก็รวยแล้วฟังดูเหมือนง่ายครับแต่ทำไมหลายคนถึงทำไม่ได้นั่นก็เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่สามารถก้าวข้ามคำว่าความกลัวของตัวเองได้ยังไงล่ะครับ แต่จงจำเอาไว้เลยครับว่าอะไรที่คุณทำแล้วไม่รู้สึกกลัวเนี่ยมันไม่มีทางเปลี่ยนแปลงคุณได้หรอกถ้าคุณกลัวนั่นแหละดีแหละเพราะมันคือสัญญาณว่าคุณกำลังท้าทายขีดจำกัดของตัวเองดังนั้นครับจงเผชิญหน้ากับมันซะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณลงมือทำจนความกลัวนั้นหายไป คุณจะกลายเป็นคนใหม่ที่ก้าวหน้ากว่าคนเดิมขอเพียงเชื่อมั่นในตัวเองว่าคุณทำได้ และถ้าคุณถูกใจคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจสมองไหลได้ทุกๆช่องทางเลยนะครับถ้าคุณชอบฟังเป็นพอดแคสต์แบบนี้ก็กด subscribe ที่ YouTube ได้แต่ถ้าคุณเป็นสายอ่านนะครับแล้วก็อยากจะรับคำคมเพิ่มพลังสร้างแรงบันดาลใจดีๆตอนเช้าก็สามารถที่จะไปกดติดตามได้ครับที่ Facebook Instagram แล้วก็ Blockdit ที่สำคัญครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาดอาหารสมองดีๆที่ผมจะมีมาเสิร์ฟให้คุณบ่อยๆเลยแล้วถ้าคุณไม่อยากพลาดสาระความรู้แบบนี้แม้แต่วินาทีเดียวนะครับก็แอดไลน์มาได้ครับที่ แอทไซน์สมองไหลแล้วทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ผมจะส่งตรงคลิปนั้นไปให้ถึงหน้าบ้านของคุณเลยซึ่งผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ description นะครับก็สามารถกดลิงก์เพิ่มเพื่อนแล้วเข้ามาลุยด้วยกันได้เลยแล้วพบกับสมองไหลสตอรี่ได้ใหม่ตอนหน้าครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ